ดูฝั่งนี้ โอ้
โครงการคนละครึ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้หลายโอ้ย สูงเลย เออ โอ้ยนี่ครบนี่ ปลาตะเพียน น่าจะได้ โอ้
โอ้
เยอะหน่อยเยอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับลุงพักนาโดนคนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้เราย้ายหมายหน่อยมาที่หนองปลาไหลนะ
หนองปลาไหลย้ายหมาย
ย้ายหมายหน่อย
ไม่เคยมาเหมือนกัน
<laughs> เที่ยวมาเที่ยว
เที่ยว
ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองติดตามดูไปครับ
โอ้โหต่อมันเลย
นี่ครับ สภาพอ่างตอนนี้ก็ พอจะหาได้นะ นั่นอะไรโดนนั่นน่ะ
ก็ว่า
นั่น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  เห็นเป็นเงี้ยงเป็นอะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ย
ดูมันนี่
เออ เหมือนเห็นอะไรครับตรงนั้นน่ะ ปลาหรืออะไรมันขึ้น เอาละไป เอาละน่าโดน ไปอีกหน่อยไปหน่อย โอ้พอดีเลยโอ้ มันขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้ได้ปลาครึ่งเดียว ตอนนี้
ปลานิลเหรอโดนกัดเหรอ
กิน
<laughs> ปลานิลโดนกัดนะครับ ก็ว่ามันทำไมมัน ดิ้นเดียวๆ
เข้าโครงการคนละครึ่งครับ คนละครึ่งจริง
เออ แต่มันยังไม่ตายเงี้ยเหรอ
ๆยังไม่ตายอ้าปากอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
โอ้โดนกัดนี่ไหมเลย
ใหม่ๆเลยเนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ย
มันปลาชะโดชุมอ่ะ
ดูดิ อ้าปากพังงาบพังงาบเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูอีกฝั่งนี้ โอ้
โครงการคนละครึ่งครับ
สงสัยมันเข้าโครงการรัฐบาลครับผม นี่ครับปลาลงพักเมื่อกี้
โอ้คนนี้ตัวปลาชะโด
<laughs> พอได้นะเอาโดนแค่
โอ้
มัน
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ กอไม้เหรอ
เนี่ยมันเป็นกอไม้เนี่ยแล้วเอาออกหว่านครอบมันเลยไง มันก็มีตัวเลย
โอ้ โอ้
<laughs> เออง่ายๆง่าย
โหไซส์สวยนะปลานิลนะอ้วนตับเลย
ๆเออ
อย่างอ้วนเลยเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
ชะโดก็สุดยอด <laughs> เอาครับ
โอเคครับสองแต้มแรกครับสองแต้มครึ่งครับผม
มันครับ <laughs> สองแต้มครึ่ง
<laughs> สองแต้มครึ่งสองแต้มครึ่งเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะครับไปถึงข้างในนี่
พัดแบบนั้นเหมือนได้ปลาตะเพียนป่ะ ปลาอะไรครับ เพียนเหรอ อยู่ตื้นๆเลย ครับกินให้โดนว่ะได้ปลานิลมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ถ้าได้ปลาเล็กอย่างนี้
ได้กับข้าวแล้วครับนะ ครับตามต่อครับ พักงม หมายใหม่ครับเพิ่งมาไม่รู้อะไรเป็นอะไรตรงนี้
ยังไม่ชินใช่ไหม
ยังไม่ชินมาครั้งแรกนะ อันนี้หนึ่งแต้มครับ
ตื่นนี่แล้ววะ
แต้มสวยๆครับตื้นๆนะ
หวันอยู่นี่หลายตัวอยู่ไหม
หวานเนี่ยเหรอ ปลานิล
ตะเพียน
ตะเพียน
เอาตัวใหญ่ๆก่อนนะ เย็บเย็บ
นี่ครับ
เป็นปลาเล็กไปก่อน
แต้มไปก่อนครับ
โอ้ยมันจะเก็บแหลำบากนะอย่างเงี้ย
โอ้ดึงไม่ได้ต้องสะบัดขึ้นทีนิดเนาะ ปลาอะไรอะ มันเล่นจะสนุกนะ
ไอ้ที่มันอยู่อย่างเงี้ย มันนินนะ
นิน
ชอบอยู่
แต้ม แต้ม ครับใสสวยอยู่
พักจัดขึ้นมาแล้ว จวด โอ้โหพุ่งมาถึงนี่ <laughs> ปุ่งมาเพ่เนาะ จดมั้งเหรอ ไม่ชนเลยเหรอ นั่นไงขาวๆนั่นน่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ ดูมันแตกมาถึงนี่เมื่อกี้ นั่น ไม่โดนเลย
กุ้งเยอะนะ
น่าโดนอ่ะกุ้งวันเนี้ย ไม่โดนเว้ย แต่ดีมันมีปลาเล็กที่หวาน
นี่ครับครับ หวานแถวหาดทราย ลมมา แรงมาก
หวานมันล้มๆไปแหละ
พอได้อยู่เนาะ
นั่นเลยสองตัว
พอได้อยู่ นี่ครับ ไปปลาเล็กปลาน้อย โอ้นี่
เอาได้
ก็พอได้อยู่
มันอยู่เนี่ยตามหลุมตามอะไรนี่เองปลานิลอ่ะ
ปลานิลหนองปลาไหลครับ
มีนะ
มีอยู่
อยู่ตามแบบขอบๆอ่ะ
ลุ้นกันต่อครับ
จังหวะโดนก็โดนกัน
แล้วแต่จังหวะเนาะ
แต่ข้างในมันป่าไงขี้เกียจ ไม่แหนี่มันสู้ไม่ไหว
ไหน ครับ ตามลุ้นปากพักต่อไป คลื่นก็เริ่มมาแล้ว เจอเหรอโดนเหรอ
มี น่าจะปลานิลอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นนิลโอ้หลายตัว
อุ้ย ฝูงเลย โอ้ย
เนี่ยถึงว่ามันอยู่อย่างนี้ไง
โอ้ยใสก็สวยเลย
มันก็ไม่เชิงว่าเป็นปลานิลนะเนี่ย หมอสีป่ะเนี่ย
ปากแดงๆหางแดงนะ
หมอสี
โอ้ยสีแต้มเลยครับ
โอ้ห้า
ห้าเหรอ
นี่
อุ้ย <laughs> ปากนี้ครับปากนี้ห้าแต้มครับ
อยู่อย่างนี้เองอ่ะ เออเว้ย
ครับ ปากเมื่อกี้พอได้ครับ แต้มเจ็ดแต้ม ครับตามลุ้นกันต่อครับ โอ้โหลมแรงอะ เมื่
อกี้ก็ตรงนี้ทีละไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้นะมั้ง
ชนแล้วหายชนแล้วหายเนี่ย
ชนแล้วหายอ่ะ
โอ้หัวมันอยู่เลยนะ มันเลยไม่ดิ้นเลยนะ
ตามต่อครับ
เล็ก
ครับบรรยากาศยามเย็น ลุ้นต่อได้ตัวไหม อ่อนตามหาดตามอะไรไป
ครับน่าโดนบ้างครับ เห็นบอกได้ปลาแล้ว โอ้
ปลาปลา
ถุงปลาเลยเหรอ เออ เออเออเออโอ้ยนี่ขับปุ๊กนี่ ปลาตะเพียน นั่นก็ได้
ฝูงเลยบาดนี้ ใช้ปลาสร้อย
โอเคเลย โอ้รายการต่อไปคือกุ้งครับ ไงนะโดน เออ กุ้งเต้นเหรอ น่าทำกุ้งเต้นไหม ใส่ลึกไปเปล่า
โอ้โหกลัวมัน โอ้มี เอาชีวิตออกไป
พอมีอยู่เนาะแต่มันตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็ก โอ้ดูนี่สวย
โอ้อันนี้นี่
ๆสวยๆนี่
ไม่ได้เลยเนาะ
ลุ้นในสุดท้ายนี่แหละ
อุ้ย เห็นแต่ไกลเลย โอ้หลังนี้เยอะเนาะ
หลังนี้เยอะหลังนี้เยอะ
มันชอบอย่างเงี้ยเนาะที่มัน เป็นโอ
อุ้
ย้
ยอยู่นี่ครับ
โอ้
เออ
หลังนี้เยอะหลังนี้เยอะ
ยอดครับ
มันชอบอย่างเงี้ยที่มันเป็นแอ่งแอ่งเงี้ยนะ
โอ้หลังนี้เยอะมาก
โอเคโอเคจัดว่าได้ตัว ครับสรุปปลารวมวันนี้ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ แต่มันตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ โอ้เรากี่โล
โอ้ เก้าแปดหรือ9 โลได้อยู่
เกือบ10 โลครับปลา มีกุ้งอีกจำนวนหนึ่ง
นี่ครับ
ไหนก็ดู
นี่ครับ
โอ้ใช้ได้เลยเนาะ เออ
สี่หลังไงครับที่ใส่กุ้งเนี่ย
สีหลังใช้ได้เมื่อกี้ใส่ครึ่งวันไม่ถึง
ครึ่งวัน
โอเคครับดูชมบรรยากาศไปก่อนครับ นี่อาจจะต้องทำกับข้าวกินเย็นนี้หิวแล้ว <laughs> นี่ครับ วันนี้ เราจะต้มกัน
ต้มยำ
ต้มยำ <laughs> เดินเดินระวังเด้อโดนเหยียบ
ต้มยำปลาสโด
ชะโดครับ โอ้ยนี่พอใส่แล้วมั้ง
ลมมันยุบนิดนึงอะ
เราก็ไม่เอาอะไรมาเลยเนาะ
ทำตัวได้ปะวะ
เออได้ <coughs> พอได้ครับปลาเล็ก <laughs> ปลารวม นี่ครับ อะไรวันนี้จะมืดเร็วไปหน่อย บริหารเวลาไม่ดีครับวันนี้ <laughs> กินข้าวค่ำเลย นี่ครับ นาดนกำลังย่างปลา บรรยากาศที่นี่สงบเงียบดีนะครับ
เงียบดี
ใช้ได้เลย
ยุงวันนี้ยุงก็ไม่มีลมเมียวันนี้
มันลมแรงไป
<laughs> บรรยากาศได้เลยล่ะกินข้าวป่าครับวันนี้
รีบกลับก็ไม่รู้รีบไปทำไมเนาะรถติดเนาะ นี่ครับเดี๋ยวดูต้ม ต้มได้แล้ว
น่าทานแล้ว
เดี๋ยวย่างแล้วล่ะ ระวังไหม ครับโอ้กว่าจะได้กินจะทุ่มแล้วครับ <laughs> นั่นอันนั้นโดน
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะ ที่ใส่เมื่อกี้นะโอ้ได้กินนะ
ใส่เมื่อกี้ เขย่าแล้ว
นะครับ โอ้ย
กินแบบปลาๆครับมัน
เสียดายเตรียมตัวแบบว่าไม่พร้อมเลย
ลืมถ้วย
ถ้วยเธอก็ไม่เอามากัน โอเคไหนลองอันนี้ต้มปลา
ต้มปลา
ก็ย่างครับ เมนูวันนี้3อย่างเลย <laughs> ครับมากินข้าวน้ำกันครับ
สุดยอดครับ
เปรี้ยวอะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวได้เลยใช่ไหมโอเคโอเค
ลองพอดีเลย
ครับสรุปไอ้ทริปเนี้ย เราจริงๆไม่ได้ตั้งใจมาหมายนี้นะ <laughs>
มาสำรวจหมาย
เราไปอีกหมายนึงแต่ว่าน้ำมันเยอะครับเราก็เลยต้องมาหมายนี้แล้วก็มาบ่ายๆแล้วนะก็เลยมีเวลาไม่พอนะครับวันนี้แต่ก็ยังพอได้กิน
พอได้กิน
ตัวอาจจะไม่โตเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังถือว่าได้เยอะนะครับ
ถือว่าได้เยอะอยู่วันนี้
เกือบ 10 โลวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเย็นก่อนเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ